สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะมีข่าวสารอัปเดตมาแล้วนะครับสำหรับตู้กาชา patch หน้านะครับ ที่จะมาพร้อมกับกิจกรรมอีเวนต์ Battle Rush นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เขาประกาศไปว่า Battle Rush เนี่ยมีศัตรูที่เป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นตู้กาชาตัวที่มาก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะชิกินะครับโอ้ Hyaku Shiki นั่นเอง แล้วก็คนขับควอโทนะครับหรือจริงๆแล้วก็คือชาอัสนาเบิลที่ถอดหน้ากากนั่นแหละ <laughs> นะครับ แต่ว่าพอถอดหน้ากากชื่อจะถูกเปลี่ยนเป็นคอโทบาจิน่านะครับ เป็นรู้สึกว่าจะเป็นพันเอกใช่ไหมพันเอกคอโทนะครับ ก็สำหรับตู้นี้นะครับจะเข้ามา ในเวลาวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 9 โมงเช้าเนาะแล้วก็จะหมดวันที่ 29 พฤศจิกา 8 โมง 59 นะครับ ตู้กาชาเนี่ยมันจะแยกออกเป็น 2 ตู้นะครับ ก็คือตู้ ของตัวหุ่นนะครับ Hyaku Shiki Mobile Suit นะครับ แล้วก็ตู้ character คอโทบาจิน่านะ ก็จะเหมือนตอนตู้กาโต้นะครับ ก็ประมาณนั้นตู้ล่าสุดนี้ก็เหมือนกันนี่หว่าไอไซโคมิลกับตัวนางเอกของออริจินน่ะนะครับ สำหรับตัว Hyaku Shiki นะครับ ถือว่าเป็นตัว arena ที่ติด tier SS นะครับ ติดตั้งแต่ช่วงต้นๆยันถึงปัจจุบันเลยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะ ใครมองไม่เห็นภาพบ้าง นี่ มันอยู่ tier SS ของ arena เลยนะครับ เพียงแต่ว่าใน tier ของการที่ไปลง raid อะ Hyaku Shiki ไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แบบเป็นตัวที่ทำ damage นะ คือลักษณะเด่นของชิกินะครับ มันจะเป็นตัวที่มี debuff ที่ดีมากเลยนะครับ สำหรับ Hyaku Shiki นะครับ ก็จะเป็นหุ่นสีทองของควอโทโดยเฉพาะนะครับ ก็ถ้าเกิดได้คนขับตรงเนี่ย มันก็จะได้ buff เต็มนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชิกิมันใช้ในการ debuff ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะไปคาดหวังว่ามันจะรับ damage เยอะ จะหลบเก่งหรือว่าจะแบบไปทำ damage อย่างนี้ไม่ใช่นะ มันจะเป็นตัวที่ debuff ดีนะครับ คะแนนเฉลี่ยเขาให้ถึง 8.5 นะครับ ตัวนี้เป็นสายไท assault นะครับ หรือว่าเป็นสายจู่โจมตัวดาบนะ สีน้ำเงินนะครับ ก็ถ้าเป็นในปกติของเซิร์ฟ JP อ่ะมันถือว่าเก่ง แต่ว่าถ้ามันมาในช่วงของเซิร์ฟ global ช่วงต้นเนี่ย ผมมองว่า ช่วง global เนี่ย สีเขียวมันเยอะนะครับ อาจจะเล่นลำบากนิดนึง แต่ว่ามันเป็นตัวที่ควรจะต้องมีติดไว้นะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่ตัว limit นะ มันสามารถไปเปิดในตู้อื่นภายหลังก็ได้นะ เพียงแต่ว่าถ้าใครที่แบบเป็นสาย PVP ที่แบบอยากลุ้นติด top ตลอดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จำเป็นต้องมี เน้นสำหรับสาย PVP นะตัวนี้นะครับเพราะว่า skill ulti ของ Hyaku Shiki นะครับ มันคือการทำให้ศัตรูติดสถานะไม่สามารถหลบหลีกได้นะครับ นึกออกแล้วใช่ไหมว่ามันจะใช้งานยังไง ก็คือพวกตัวที่แบบหลบเก่งๆนะ พอตัวนี้ออก ulti ปุ๊บนะครับ มันสามารถทำ debuff ทำให้ไม่สามารถหลบหลีกได้นะครับ add สถานะหลบหลีกไม่ได้ให้ศัตรูนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดการใช้งานนะครับที่มันอยู่ในวิกินะครับเขาก็แนะนำว่าเนี่ย Hyaku Shiki เป็นเครื่องจู่โจมที่สามารถทำการโจมตีทั่วไป พอใช้ EX เนี่ยก็คือ ulti skill นะครับผมก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับแล้วก็ช่วยทำให้เรายิงแล้วทำ damage ได้ ก็คือทีมเราจากที่ยิงแล้วมิดมิดมีอะไรแบบนี้ก็จะโดนนะครับเต็มๆแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องพลังป้องกันของตัวมันเองด้วยนะครับ คือตัวเนี้ยมันจะบางมากนะครับ คือถ้าเล่นน่ะอาจจะต้องมีหาตัวแท้งสีน้ำเงินนะครับมาเพื่อรับ damage ให้ชิกิ ซึ่งตอนนี้แท้งน้ำเงินดีๆ มันไม่มี มันมีแต่เป็นแท้งระดับ R เลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพอปั้นออกมาแล้วมันจะรับ damage ได้แค่ไหนนะครับ แล้วแท้งน้ำเงินที่เก่งๆเนี่ย หลังๆมันถึงจะมาก็คือ Double Zeta Full Armor Double Zeta นะครับ ที่เขาเล่นไว้เป็น tier ของ SS นะ เป็นทีมชุดของเขานะครับก็ตัวเนี้ย มันจะบางนิดนึงนะครับ แต่ว่า buff debuff มันดีมากนะสำหรับจัดการไอ้พวกตัวที่แบบหลบมหาปลัยทั้งหลายนะ เพราะว่าเกมนี้มันจะมีตัวบางตัวที่แบบ skill โกงมากในเรื่องการหลบนะครับ ยิ่งถ้ามันหลบยิ่ง heal หรือว่าหลบแล้วเพิ่มพลังโจมตี หลบแล้วเพิ่มเกจ ulti อะไรแบบนี้จะยิ่งน่ากลัวนะครับ ชิกิเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าช่วงต้นของเซิร์ฟ global เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าควรมีติดไว้ มีแต่ยังไม่ใช้ประมาณนั้นแหละ เหมือนอะไรบางอย่างที่พกติดตัว นี่นะก็จะเป็นตัวอย่างทีมที่เขาจะจัดใน arena เห็นป่ะเขาจะใช้ Full Armor Double Zeta นะครับ เป็นแทงน้ำเงิน แล้วก็ใช้ชิกิเป็นตัว debuff นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยเขาจะใช้ซีออง มันจะเป็นทีมชุดแบบนี้เลย เพราะว่า ตัว Full Armor เนี่ยมันจะเรียก damage จากสีเขียวนะครับมันจะเล็งมาที่ Full Armor ซะหมดนะครับทำให้ชีอองนะมีโอกาสในการยิงทำ damage นะครับ แล้วก็มันจะทำการ buff ด้วย EC8 นะครับ EC8 นี้จะ buff ลูกระเบิดนะสายยิงระเบิดอย่างเงี้ยมันจะช่วย buff ให้นะครับ แล้วก็ชิกิจะทำการ debuff ทำให้ศัตรูหลบไม่ได้ แล้วตัวนี้เป็นตัว damage นะเขาประมาณนี้เนี่ยคือเซต PVP มาตรฐานทั่วๆไปที่เขาเล่นกันนะครับ ของเซิร์ฟ JP อันนี้คือทรงประมาณนี้เลย คือชิกิถือว่าเป็นตัวจำเป็นตัวสำคัญนะครับเพียงแต่ว่าถ้าไม่เล่นปาร์ตี้นี้ จะไปเล่นแนวปาร์ตี้อื่นก็ได้ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ชิกินะครับ ปาร์ตี้ที่เป็นแนวแบบอย่างอื่น หรือว่าแนวแบบ tactic อย่างอื่นก็อาจจะไม่ต้องใช้ชิกิ มันจะเหมาะกับทีมเนี้ยชุดเนี้ยถ้าเกิดใครคิดจะเล่นซีอองนะครับ Full Armor Double Zeta ก็ควรจะมีชิกิติดไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูทักษะอื่นของชิกิก่อนนะ ชิกินะครับจริงๆแล้วเนี่ย skill ulti มันก็ถือว่าดีนะ เพราะว่า มันสร้างความเสียหายได้พอสมควรนะครับ แล้วก็โจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวทักษะนะครับ ทักษะที่ 1 คือทำให้ความเสียหายจาก beam เพิ่มขึ้น 30% นะครับ เป็นเวลา 20 วินาทีหลังจากการเริ่มรบนะครับ ก็คือเริ่มรบปุ๊บ มันเพิ่มทักษะ damage beam เลย เพียงแต่ว่าตัวชิกิเองอาจจะไม่ได้สร้าง damage ได้ขนาดนั้นนะ แล้วก็ทักษะที่2นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันจะปลดเหมือนปลดบาซูก้าออกมา แล้วก็ความเสียหายจากกระสุนจริงมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เวลาที่มันหลบได้นะครับ เขาก็เขียนว่าการกู้คืน HP 625 เมื่อหลบเลี่ยงนะครับ ถ้าเราแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันก็น่าจะแปลว่าเนี่ย HP 625 Recovery on Evasion ก็คือการหลบ พอเราหลบได้ปุ๊บก็จะเลือดเด้งนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะนั้น คือสามารถเด้งเลือดได้ทีละ 625 เมื่อหลบนะครับ ก็ถือว่า ไม่เยอะเท่าไหร่ คือถ้าเอาไปเล่นใน PVE พอได้ แต่ถ้าใน PVP 625 นี่ถือว่าน้อยนะ ถ้าไม่ได้อัปเกรดมาดีๆ หนาๆ จริงๆ เนี่ย โดนกันทีก็เป็นหมื่นแล้วเหมือนกันนะ หลายพันนะ ยิงธรรมดาก็หลายพันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ของตัวตู้กาชาใหม่ที่จะเข้ามานะครับสำหรับ Hyaku Shiki ชิกิ100นั่นเองนะครับ ในส่วนของ Pilot นะครับคอโท C0016 นะครับคอโทบาชิน่านะครับ ตัวนี้เขาก็ถูกให้เรตติ้งไว้ที่ 8.5 นะ ถือว่าสูงนะครับ ตัวนี้พื้นฐานเนี่ย มันจะเป็นตัว Attribute สีน้ำเงินนะครับ เป็นสาย Assault เนาะ เป็น Grip Campaign Commander Aircraft แล้วก็ Affiliation of Ego นะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ มาดู skill ที่ 1 นะครับ ตัวนี้เมื่อขับหุ่นสีน้ำเงินนะครับ Attribute สีน้ำเงินนะ ทุกครั้งที่จัดการศัตรูได้นะครับ น่าจะตรงนี้เพิ่ม Fighting Sense ก็คือการต่อสู้ประชิดขึ้น 64%นะครับ stack ได้ 5 ครั้ง ตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะแปลได้ไม่ชัดนะ เดี๋ยวรอตอนเซิร์ฟมันเปิดอีกทีนะครับ เพราะว่าเนี่ย ตัวอักษรมันเล็กมากเลย แทบจะต้องหาแว่นขยายมาส่องแล้วเนี่ย <laughs> เล็กเกิน แล้วก็อันนี้เมื่อ MS เป็นสาย Assault นะครับ ก็การต่อสู้เพิ่มขึ้นอีกเหมือนกัน จริงๆ ตรงเนี้ยถ้าเกิดดูจาก skill ที่ 1 น่าจะเหมือนของคามิวเลยก็คือสีน้ำเงิน แล้วก็เป็น type Assault ก็คือสายดาบนะครับ น้ำเงินกระดาบในส่วน skill ที่ 2 นะครับ ถ้า Mobile Suit เป็น Grip Campaign นะครับ ซึ่งมันก็จะตรงกับตัวชิกิ100เนาะ Grip Campaign นี้จะช่วยเพิ่ม Response นะครับ Response นี่ก็คือเพิ่มทั้งหลบแล้วก็ยกโล่นะครับ เห็นเขาเขียนไว้คำ help อธิบายนะครับของเกมไว้แบบนั้นนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเต็มร้อยว่าตกลงยกโล่มันขึ้นกับResponse Response หรือว่า Resistance กันแน่นะครับเพราะว่าตัวไหนที่แบบหุ่นยกโล่มันนั้นคนขับเป็น Resistance ซะเยอะ ตรงนี้ก็ยังไม่ชัวร์100%นะ แต่เขาเขียนใน help ไว้แบบนั้นนะ ก็เข้าใจไปตามนั้นก่อนละกันนะ แล้วก็ Mobile Suit ที่เป็น Commander Aircraft นะครับ เพิ่มอัตราการหลบ 30% ใน 20 วิแรกหลังจากการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหุ่น บีลองอีโก้เนี่ย ก็เพิ่ม ulti damage ขึ้นอีก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ก็มันต้องเป็นหุ่นตรงนั่นแหละ ถึงจะออก buff ที่ 2 ได้นะครับสำหรับตัวควอโทวาชิน่านะครับ ก็เป็นตัวที่ถือว่าต้องมีสำหรับทีม PVP ที่ผมให้ดูเมื่อกี้เป็นเซตทีมของเขานะครับ สำหรับคนเล่นเก่าเนี่ย ถ้าเกิดยังไม่รีบจริงๆ ไม่ได้อยากจะขึ้น top PVP ตลอดจริงๆ เนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวรอไปลุ้นจากตั๋วฟรีก็ยังพอได้นะ หรือรอให้มันไปหลุดไปเข้าตู้อื่นนะครับ หรือเราเล่นทีม PVP สไตล์อื่นก็ได้นะ ไม่ต้องไปเล่นทีมมาตรฐานที่เป็น ตัวซีอองนั่นก็ได้นะ แต่ว่าจริงๆตัวนี้มันก็ดีนะครับถ้าเกิดมีเพชรเหลือ จะกดไว้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบรู้สึกว่าทีมตัวเองสีน้ำเงินเล่นกิจกรรมผ่านแล้วอย่างเงี้ย ตัวนี้ผมว่าก็ข้ามไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัว limited ที่ถึงขนาดว่าจะแบกได้ทั้งทีมนะครับ มันเป็นตัว debuff ที่จำเป็นแค่นั้นเองนะครับ คือจำเป็นยิ่งมียิ่งดี แต่ไม่มีก็ได้ยังพอไหวอยู่เล่นได้ ไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้ไม่มีแล้วเล่นไม่ได้แล้ว ID พังอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ ถ้าพวกขั้นนั้นน่าจะเป็นพวกยูนิคอร์นพวกอะไรมากกว่ายูนิคอร์นที่เป็น tier SS อีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบ ติดทั้ง tier PVP แล้วก็ติดทั้ง tier raid boss อะไรแบบเนี้ยนะครับตัวนี้ก็เอาจริงๆแล้วก็ยังถือว่าข้ามได้นะครับ ข้ามได้ข้ามได้นะหรือว่าจะเอาแค่หุ่นมาแล้วเอาคามิวขับก็ได้เอาคนขับน้ำเงินคนอื่นก็ยังพอได้ เพราะว่าอย่างที่บอกตัวชิกิร้อยอ่ะมันไม่ได้ถือว่าเป็น damage pure ๆซะทีเดียวนะครับ อ่ะต่อมาอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือแคมเปญมีคนดาวน์โหลดไปแล้ว 860,000 นะครับ 860,000 ดาวน์โหลดนะ ก็จะแจกของรางวัลอีกแล้ว คราวนี้จะแจกเป็นตั๋วนะครับ ตั๋ว ticket นะ ticket คนขับนะครับ 10 ใบนะ เมื่อเช้าผมสุ่มอยู่นะ รู้สึกว่าจะได้ 2 UR ด้วย เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกที เดี๋ยวคลิปเนี้ยออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปเมื่อเช้าเดี๋ยวเอามาตัดต่อก่อน นะ มันยังเป็น ไอ้นี่อยู่เลย อันนั้นยังเป็น footage อยู่เลย เอาไว้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วค่อยเอามาลงนะครับ ตรงนี้ก็จะแจกเป็นตั๋วกาชา pilot 10 ใบนะ โอ้โห อย่างนี้นี่แบบสบายเลย นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบไว้เท่านี้ก่อนละกัน หากใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ